สวัสดีครับ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบางและ เอฟ ซี บอสโจ และผมขอขอบคุณ เอฟ ซี สโรจน์อุบล สำหรับ วันนี้จะมาเล่าเรื่อง น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหรือซุปเปอร์สตาร์น้อยของเรา เมื่อคืนนี้แสดงอยู่ที่ตลาดเสรี พุทธมณฑลสายห้า ก็ได้ยกเลิก เพราะสาเหตุ ฝนตกหนักและลมแรง เมื่อคืนนี้ก็ไม่ได้แสดง เอาไว้ พบกันใหม่ในวันที่แปด ตุลา หกเจ็ด ที่ตลาดเสรี พุทธมณฑล สายห้า และวันนี้เป็นวันที่หนึ่ง ก็จะได้มาทำการแสดงที่ ตลาดเสริมสุขสมุทรปราการสำหรับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงและซุปเปอร์สตาร์น้อยเราก็จะได้มาทำการแสดงให้ เอฟ ซี ของน้องและ เอฟ ซี ของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงและพ่อพ่อแม่แม่ ที่มาให้กำลังใจน้องด้วยนะครับคืนนี้ และ ผมก็ขอฝาก พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรมังและ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงให้มากำลัง ใจน้องด้วย ที่ เอฟ ซี ที่อยู่ใกล้หรืออยู่บริเวณ <coughs> ตลาดเสริมสุขสมุทรปราการ สำหรับคลิปนี้ผมก็ฝากไว้แค่นี้เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ผมขอขอบขอบขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอขอบคุณครับสวัสดีครับ